เฮ้ย
โอ้ย
มันจะจับโทรศัพท์
ไม่หลงก็เลย สองรอบหรอก นี่มากับสาวกิฟนะคะ หาทางไปบ่พอ ถอยอ่ะ นี่เรามาป้ายแดง เออใช่ทางนี้แหละ
แล้วพนักงานก็มาบอก
เอาก็บอกว่าเลี้ยวข้างหน้า นี่แหละตรงที่สาวโมดขี่รถมอไซค์ลม เส้นนี้ละ
ไม่บอกอันนี้มันถ่ายที่ถนนใหม่เหรอ
อืม ใช่ มันทำถนนใหม่ ตอนนั้นเป็นถนน ลูกรัง
บอกก่อนล่วงหน้าเด้อมีมอไซค์
ไปเลยค่ะ ตรงเลย
เลยอีกนะคะ
มาเลยเหรอล่ะ ไป
อยู่ข้างทางเลยบ่
ถูกแล้วเลย อืม ข้างทางที่ที่เธอขับรถมา
โอ้ยจำทางมาได้อันนี้ทางไหนวะ
นี่ละ คนละทางไง ถ้าไปมาจากทางบ้านโซโลมัน
อยู่ตรงที่เราไปไอ้นี้ ไปกินเลี้ยงวันนั้นไหม
ใช่ อืม ตรงมีตาหนามอะ
เออ เอามือไหนมันมาย่ำขึ้นแล้วมันจำทางมาได้ เขาเห็นถนนไหมบ่
อืม ถนนใหม่
ปกติมันเป็นหลุมเลยเนาะ
สามมดลมยุคแถวๆนี้แล้ว
ปกตินี่มันเป็นหลุมเลย
อืม
พี่จะเห็นรถเนี่ยประมาณบาทคน
ตรงไปเลย
แนมเห็นสูงๆความรถ
เจอสี่แยกแล้วก็ตรง
อันนี้ก็ตรงลงไปใช่ไหม
ใช่ ลงถนนแดง ซ้ายบ้างนะคะ ไหนยังไม่เห็นคน
เอ้าอันนี้ที่เขามา เมื่อนั้นว่าเป็นบอก
อืม ใช่
ในละคน
นู่นอยู่ทางนู้น ถึงแล้ว
โอ้อยู่ตรงไกล
นี่เด็กคน
ไหน
นี่ไง ใครนี่
ผู้ใดไอ้ดุม
เหยียบขาเราเด้อ ไม่ใช่ มาถูกที่ไหมนี่คนแน่มอง
ไม่รู้วะ
พี่คะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิถามทางก่อน
อืมบ่ บ่บาปเรา
พี่คะ พี่คะ นาเสียดมไปทางไหนคะ เนาะ พี่คะ นาเสียดมไปทางไหนคะ
นี่ละนี่ละ
นี่ละนี่ละ
นี่ละ
ถึงแล้วมันมอนี่ <laughs> เราไปใส่
ฮะ
เราไปใส่
คุณเนี่ย ใส่
สลอเด
โอ้นึกหัวกระเดาคน
โอ้ ไปไกลเลย
อยู่ไกลแท้
เพิ่งขับไปเมื่อกี้นี้
มันไปหานอนมันบอก <laughs> ไปไปทางโน้น
ทางไหน
นู้นอยู่รถกระบะ
กระบะอยู่ไหน
นู่นรถกระบะอยู่ต้นนู้น
ฮะ
ต้นนู้น
ไหนวะ
โทรมา เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอ๊ะ มองอย่างนี้เหมือนฝรั่งเลยอะ
ลูกฝรั่งเหรอ
เมียฝรั่ง
อ๋อ อยากเป็นเมียฝรั่งได้วะ
อืม ไปหาเงินในไลน์เอามาเปย์
โอเค
<laughs> เป็นเราเดี๋ยวนะ
อืม เมียฝรั่งทางไหนไปหาฝรั่งทางไหน ไปพัทยาบ่
จ้ะ
อุ่น
ฉันอยากรวย ฉันอยากมีเงิน ฉันต้องทำงาน แล้วจุดอ่อนเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชาย
ไหน อ๋อคุณไม่จอดอยู่นี่
ไม่รู้คนอยู่ไหนเห็นแต่รถอ่ะ
แล้วคนอยู่ใส่ ฮัลโหลฮัลโหลคน
นอนเหรอ
นอนเหรอบอนะ
อยู่ไหน
อยู่กระท่อมบอ
อันนู้นเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ฉันมองเหมือนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหม
เออ
แน่มองเห็น
ไปใส่ ผู้ใดขับรถไอ้ดมเหรอ
กระดุม
ไม่ใส่ไปซื้ออะไรเหรอ
ไม่รู้ บอกว่ามันเพิ่งขับมา นี่ตามหาสลอไม่เจอแล้ว
พาไอ้เก๋มาเที่ยว ป่า
พาผู้สาว
อืม
เดินมา
รวมแล้วก็
สาวถึก รู้แล้วว่ามาทำอะไร มันมาของน้ำ
อืมอ่ะไม่เหรอ อืม
กลับคืนเหรอ กลับคืน แข็งอ่ะขนม
คือเดี๋ยวเข้าค่ะ
โอ้โห
ไปทางไหนอ่ะ
มันไม่เลี้ยวอ่ะ มันถอยยาวเลยอ่ะ
อืม
นี่ไงก็ถอยเข้าเลย ล้างรถเมื่อวานใช่ไหม
เย็นตัว
ดีนะถนนไม่เละ
ผมถอยไปเลย
อืม
บอกกล่าวรถเลยวะ
ถอยยาวเลย
ติดแถว
แข็งอ่ะก็อร่อย
อือหือ จำได้แต่มะพร้าว
รู้แล้วว่า ถั่วมันมีอันไหนงาดำ
อือฮึ ติดแถว
เขาถ่ายเราดูตอนรถไถติด ตอนนี้ไม่ติดแล้ว ขึ้นได้แล้ว รถไถจม อืม <laughs> เปื้อนเสื้อหมดเลย <laughs> ถั่วหก
ขนมเฮีย
เมื่อวานเราไปตรงนู้น
วันนี้ฝนไม่ตกไม่เป็นไร อ่าลม
ลูกชายไปเรียนเสียดมต้องขับรถเอง จอดข้างหลังนี่แหละ ไม่แอบหน่อยคือ
หืม
แอบนะ
พี่ตุ๋มไม่อยู่ฟังเหี่ย เหยียบสลิงเขา ไปได้ปะนอกหุ่นกว้างปะ
มอไซค์มาได้อยู่รถใหญ่อะ
ไปได้ปะ ก็จะไปได้อยู่นะ เขาไปไหนมาเขาเรียกคุณ
จอดข้างหน้า จอดข้างหน้า
บ้านเขาจริงนี่
อืม
บ้านเขายังที่ตรงคักแท้
สู้ไหวไหม ผ่านไว้แหละ ไม่ยามีหน้าลายบอก
บ่ฮู้ บ่มีแม่ยา
ว่าที่ก็ได้อะ
ไม่มี
ว่าที่แม่ย่ามีนาเยอะไหม
ไม่รู้
ถ้ามีนาเยอะเนี่ยลูกสะใภ้ต้องแบบ
เอ้าเขาใส่เครื่องเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ ลงก่อนนะ
เอาไปทาย
ขนมเต็มรถเลย
เก๋มึงกินข้าวแล้วเหรอเก๋ ฮะมึงกินข้าวแล้วดิ อยากกินอีกนะแต่ก็อิ่ม โอ้ยงั้น ไม่ต้องกลัวอ้วก
ไม่ต้องกลัว พรุ่งนี้ค่อยลด เสียงอะไร เสียงรถแหม ทำไมมันดังอย่างนี้อ่ะ
เอ้า ว่าอายุเสียงอย่าง
ใส่เกียร์ผิดเหรอ
นี่นี่ไหน
อยู่ที่เมื่อวานเสร็จแล้วเหรอ
บ้านเราก็ปั้นเลย
เสร็จแล้ว ไหนมือเสากับตีตีอยู่นี่
อีกสองขวบ
อยู่นี่นะ งอเอาสลิงใหญ่มาไว้รอเลย บ้านเสร็จยัง มานี่แหละ